อย่าเลย
เราไม่ได้กี่ข้อที่เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอามาให้หนูไปค่ะ พอดีน้องของ รายการมากลัวน้องใส่ไม่รู้จะไปกี่ข้อ ไม่รีบ อ๋อได้ค่ะ ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าแบบ ไม่รู้จะเจอวันไหน อะไรนะ
ดมยาดม ยาดมไหวไหมเนี่ย
ไปดูพัดเลยพัดอันนี้พัด
ไปได้แล้ว
พัดทีเดียวเย็นเลยครับ
หรือว่าเราไปด้วย อาบ้าหรือว่าเราไปด้วยอย่างนั้น
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ม้อยอ่ะไม่ม้อยเราไปกัน
แต่ดูใน iPad
ของฝากจากวัด ของฝากจาก ของฝากจาก แต่เป็นขี้นกเลยนะ
ดูผ่านคอมนะ
เออ
ได้ ดูเลย ตอนผมอัพเสร็จผมก็ยังดูอยู่เลย
ไปขับในเบอร์ไปขับอยากดูไปขับ
จะดูในเว็บอีกรอบ
ทำไมล่ะ
มันไม่กล้าหรอก
ไปกับไปได้นะ
ไว้หลับแน่ตีตัวนอน
ไปอยู่ได้ไงอะทั้งวัน
มันจะเช็ดมันจะ มันไม่ออกแล้วมันแห้งแล้วแสดงว่าใบไม่ได้ขี้ที่นี่เดี๋ยวขี้ที่บ้านใบนั่นแหละ
บ๊ายบาย
อ้าวมาไปไหน
เอามาไม่มาไม่ไป มาไม่ไปนะคะ
มาไปเที่ยวค่ะ
หรือว่าไปด้วย เดี๋ยวคอยช่วยด้วย
ไม่ต้องไปอะไร
เออไม่
ไปโดน